มามื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อบ่
ทำข้าว แม่นครับพ่อ
แม่นครับผม
ได้ยินว่าบ่สบายเนาะ
แม่นพ่อ
ก็คือสิยากงัวยากควายก็บ่ได้มาเห็นกันเนาะ มาเห็นตอนลูกได้ก็บ่เป็นหยังดอก ก็คิดว่าเราบ่หานตายดอกก็สิว่าเดี๋ยวเบาข้านก็ได้
ครับ
ไปจังได ลูกศิษย์ยังบ่ทันรวยอยู่
อ๋อก็ ยากเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังก็น่าสิถิ่มสอบปุ๋ยไว้มาถามข่าวเราก่อนแหน่ก็บ่ว่า ก็บ่เป็นหยัง นะฮะบางครั้งบางเที่ยลูกเต้าเล่าหลาน หรือว่าญาติพี่น้องเนาะไปทำมาหากินต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี หรือว่า FC ของ อำพล ฮะบางคนก็สิอยากได้ยินเสียงพ่อ
แม่นครับ
ก็ได้ยินข่าวว่าบ่สบายบางคนก็เป็นห่วงหลายหลายอยู่ดอกก็ถือว่าเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจอยู่ ที่เพิ่นยังเป็นห่วงพ่อ ถ้าคิดแล้วมันก็บ่แม่นญาติพี่น้องเพิ่นเด้คันคิดจังหนึ่งเนาะ แต่ญาติพี่น้องยันหัวกันออกก็ยังบ่ถามข่าวกันพอเที่ย ใครแน่นะเลาะมือเลขที่ออกได้ตัวใดละอ้ายได้ตัวใดละลุงหั่นติ บัดยามเฮาเก็บบ่มีคนถามพอซ้ำแต่ว่าก็ยังดี พ่อก็ไปหาหมออยู่ 3-4 มื้อนั่นล่ะก็ได้ฝึกฟื้นขึ้นมาแล้วล่ะ ที่ผ่านๆมา FC ทุกหม่องทุกคนก็อาจสิได้เสียเงินเสียทองไปแน่อยู่ดอกพอสมควรอยู่ ตัวนี้ก็คือพ่อเองก็ รับผิดก็เพียงผู้เดียวเด้อ ก็บ่มีผู้ใดดอกเนาะอยากให้มันพลาดอยากให้มันหลุดมันหล่นไป แต่ว่าพอกับมันเกิดความบ่สบายในเลือดเนื้อร่างกายขึ้น อาการมาเฮ็ดมาหามาสื่อสารกับปู่เฮา จิตใจเฮามันก็บ่ดี
แม่นแบบนี้บ่ละเอียด
ที่นี่ปู่ขาวเพิ่นก็ฮู้ซ้ำไป
แม่น
ฮู้ว่าพอบ่มีแฮงเพิ่นก็ได้ออกหนีไปอยู่พู้นข้างป่าพู้น
อืม
นั่นแหละ มันก็อีกอย่างหนึ่งมันก็มีเรื่องหลายๆเรื่องหลายอย่างอยู่
เย้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ว่ามันยังอึ้งอยู่
เอาเจาะจ้า
พ่อพ่อเอาพ่อ
เอาขออนุญาตเนี่ย
ช่วงอะไรเนี่ย
ให้เวลา เพิ่นแหน่จักหน่อย FC เพิ่นอยากฟังเสียง ที่นี่ก็พ่อก็ได้ฟื้นขึ้นดีขึ้นมาแล้วล่ะ ก็คิดว่าขาดร้อยอยู่ก็สิประมาณบ่หลายดอกคือสิ 95% แล้วล่ะ อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี่ก็คือสิเต็มร้อยอยู่ ที่นี่พ่อเองพ่อก็บอกว่า ก็บ่เป็นหยังที่มันหลุดมันหล่นหรือว่ามันพลาดไป พ่อรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ก็บ่มีผู้ใดดอกอยากให้ญาติพี่น้อง หรือว่าเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อน ทั้งของบ่าวพานก็ดี หรือว่าของอำพลก็ดี ก็บ่อยากให้มันพลาดดอก ผู้ใดก็อยากให้ได้เงินได้ทอง อยากให้ได้กินได้อยากนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ได้ผิดพลาดไป ตัวนี้มันก็คือสิผิด ความผิดอยู่นำพ่อนี่ล่ะ พ่อเองก็ได้ออกมาฮอดมาถึงปู่ ว่าเห็นมันท่าบ่คือ เจ้าของก็บ่สบายแน่ แล้วบ่มีกะจิตกะใจสิเฮ็ด ทีนี้มันก็คือจั่งมันส่งออกวุ่นวายแน่ มื้อเลขสิออกพ่อก็ได้ออกมาอีหลี
ครับ
ก็แต่ว่าพ่อบ่หันบอก เพราะว่าเอฟซีเพิ่นแทงไปหลายแล้ว เพราะว่าช่วงบ่ายพ่อก็ได้ออกมาบอกปู่ ปู่เอ้ย ออกก็ดี บ่ออกก็ดี ถ้าแม่นมันออกที่ผ่านไปนั่น จั่งใดก็พ่อก็ต้องมีหยัง สิ่งบ่ดีเกิดขึ้นจั่งนั้นอยู่ ทีนี้เหนือกว่าพ่อไข้อยู่ดอก แต่พ่อเองพ่อก็บ่ได้คิดอีหยัง พ่อก็คิดว่าที่พ่อเฮ็ดหยังจั่งหมู่สร้างหมู่หยังเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นมาเฮ็ดด้วยความดีแล้วล่ะ เฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจ เอาทั้งบุญทั้งกุศลนั่นล่ะ ที่เฮ็ดให้วัดให้วา
กวดอันนี้แน่นี่
เพิ่นก็คือสิบุญญาบารมีนี่ก็สินำซอยเหลือหมู่เพิ่นอยู่ดอก ก็สินำคุ้มครองเทิงเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะ ที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ได้บริจาคมาให้ ตัวนี้ก็คือมาด้วยความบริสุทธิ์ใจของเพิ่นเนาะ พ่อเองก็บ่เคยว่า เท่านั้นร้อย เท่านี้ร้อย นำเอฟซีบ่เคยมี บ่เคยได้ไปเอิ้น บ่เคยได้โทรหา แล้วก็บ่เคยได้ให้เรียกร้องว่าโอนเงินโอนทองมาจั่งซั้นจั่งซี้แหน่เด้อ บ่มีเลย คือเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ เคยมี พ่อเฮ็ดเนี่ย พ่ออยากให้มาตรงกัน แม่นอยู่ 20 30 อาจารย์มาตัวเดียวกัน พ่อยกมือนำเด้ มันมาตรงกัน เฮาสิบ่ได้ใช้จ่ายหลาย พ่อมีแต่ยกมือภาวนาให้ออกมา พ่อบ่ว่าดอก พ่อก็เคยอยากไปซอยอยู่ ทุกหม่องทุกบ่อน เห็นเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง พ่อก็อยากไปซอยอยู่ แต่ว่าคันพ่อเองพ่อสิฝืนไปว่า เอ้ย ซอยนั่นซอยนี่นำแหน่เด้อ ก็คือเพิ่นบ่มาฮอดมาถึงเฮาเสีย คันพ่อสิดันด้นไปเองก็ย้านเขาว่าอยากมีหน้ามีตา พ่อก็เลยอยู่ไปซะก่อน พ่อก็เบิ่งๆ หลายหม่องหลายบ่อนอยู่ดอก
ครับ
บ่เคยว่าเด้ เพิ่นคือว่าเฮาก็อาชีพทางนี้คือกัน เกจิหม่องใดคือกัน พ่อบ่เคยเว้าบ่เคยว่าเลย อยู่ในถ้ำในเหว ผู้เพิ่นมี น้ำจิตน้ำใจหรือว่าบุญญาบารมีของเพิ่น เพิ่นเกิดมันก็จั่งสิได้ฮู้ได้เห็น พ่อก็เคยเว้า หามันไปตรงกันก็อย่าว่ากัน แค่นั้นก็พอเนาะ ก็อย่าว่ากัน ยกมือสาธุภาวนาให้ออกมา หาบางครั้งบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ฮู้ได้เห็นได้ ย้าน พ่อย่านอย่างเดียวคือย้านว่าปล่อยไปแล้ว เพิ่นสิว่า โอ้ย ฮู้เลขฮู้เบอร์เพิ่นบ่ เอาเลขเอาเบอร์เพิ่นมาปล่อยบ่ พ่อย่านหลายตัวนี้ แต่ว่าว่าก็บ่เป็นหยัง พ่อบ่ว่านำเพิ่นดอก
ครับ
เพิ่นสิว่าจั่งใดพ่อก็บ่ว่า พ่อยกมือภาวนาอยากให้มาตำกันให้หมดสู่หม่อง มันสิได้เล่นอยู่หม่องเดียว
ครับ
เฮามีเงิน 500 เฮาก็เล่น 500 ไปเนาะ เฮามีเท่าใดนี่ล่ะ พ่อยังเคยบอกว่า มีเท่าใดก็ให้ญาติพี่น้องเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนนั่น อย่าสุไปถึงหยิบกู้เพิ่นมาซื้อ มีเท่าใดเฮาก็ซื้อไว้ซะก่อน มี 500 ก็ซื้อซะจัก 400 จ่งไว้แหน่จัก 100 หนึ่ง บัดลูกเต้าเหล่าหลาน บัดเจ้าของเองสิกินข้าวกินน้ำบ่มีชูรสอีก เฮ็ดจั่งใด ซื้อเลขหมดแล้ว ก็สิเป็นทุกข์เด้ ตัวนี้พ่อก็เคยบอก พ่อเองหรือว่าร่างทรงทุกหม่องทุกสำนักนั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ได้บรรลุอรหันต์ บ่แม่นเทวดาเด้เนาะ ก็บ่ถึงขั้นว่าสิบรรลุอรหันต์แนมเห็นเลขเห็นเบอร์ พ่อเองคืออาจารย์แมวเอง ปู่ขาวเองคือกัน ลาวก็บ่มีความสามารถดอกสิไปสั่งทั้งผู้เขาออกเขาหมุนได้ บางคนก็ว่ายังบ่ไปบอกเขาออกตัวนี้แน่อีพ่อ เฮาบ่มีอำนาจเด้สิไปสั่งเขาออกตัวนี้ให้ได้เนาะ <laughs> ก็แล้วมันอยู่นำบุญบารมี ถ้าปู่เพิ่นสิซอยเฮา ซอยลูกซอยหลาน ซอยเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะ เพิ่นก็คงสิซอยให้ได้กินได้อยาก นั่นล่ะพ่อก็บอกไว้หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อน มันก็บ่ได้วิเศษวิโสอีหยังดอก หาบางครั้งบางเทื่อมันก็มีผิดมีพลาดไป ตัวนี้ก็อย่าว่ากัน อย่าถือโทษโกรธเคืองกัน เพราะว่าการเล่น เพราะว่าเฮาก็หวังเอาของเขา เขาก็หวังเอาของเฮา ก็คือมวยนั่นล่ะ เฮาก็ว่าเฮาซ้อมมาอย่างดี ซ้อมมาอย่างเต็มที่นะ มันก็เผลอได้ ถืกหมัดเดียวก็หัวเสียบปองงองก็มี มันเอาความแน่นอนบ่ได้ใด ลางคนก็ว่าฝันดีบ่ อีว่าฝันดีอยู่ดอก ฝันคืนนี้ก็ว่าได้กินนั่นกินนี่ ก็ว่าตามเคยฝันมันก็เคยได้ แต่ว่ามันว่าอีกคืนหลังมันก็ฝันไปอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยมันเอาแน่นอนบ่ได้เด้ คำฝันก็ดี เนาะ
ครับ
ทีนี้พ่อเองก็ได้พึกได้ฟื้นขึ้นมาแล้วล่ะ จั่งใดพ่อก็บอกไปอยู่กับบ่าวศักดิ์มื้อนั้น สิยอมอยู่บ่ ลางคนก็ว่าพ่อบ่ยอม แม่นเพิ่นสิเว้าสิว่าจั่งใด พ่อก็ว่าพ่อเฮ็ดด้วยความดี เฮ็ดด้วยความเต็มอกเต็มใจแล้วล่ะ บ่ได้ให้ไปยุ่งยากญาติพี่น้องชาวบ้าน มีหยังก็คอยเฮ็ดคอยหาคอยบืนมานี่ล่ะ งวดคืองวดวังหนึ่ง พ่อเองก็ยังเป็นวินวินอยู่เด้มามื้อนั้น นั่นล่ะได้มาบืนมาขอนำปู่ ปู่เอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ ผู้ข้าเองก็ยังบ่ทันได้หายวินหายไข้เด้ ได้มาฮอดมาถึงมาขอนำเด้อปู่เด้อ ปู่เพิ่นก็บอกว่าระวังให้ดีเด้อลูก ก็ขึ้นไปพุ้นนะ สูงๆ พุ้น แล้วก็ลงมาให้มันถืกหม่องเก่าใด อย่าแยกหนีจากฮอยเก่าเด้อลูกเด้อ คันแยกจากนี้บ่ได้กินในหมู่มึงหัวเสียบเด้ว่าซั่น เพิ่นก็บอกแล้วบอกอีก บอกลงมาแล้วก็ให้ขึ้นไปอีก ก็คล้ายๆ กับเพิ่นบอกให้พลิกแล้ว แม่น นั่นล่ะ พ่อเองพ่อก็ยังภูมิใจอยู่ดอก คือเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนต่างจังหวัดเพิ่นก็ได้กันแน่อยู่ ผู้ละ 100 200 เพิ่นก็ได้นะ ได้หลายแน่อยู่ดอก แต่ว่าก็มันบ่ถึงเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ทีนี้เพิ่นก็บอกว่าอีพ่อคันหายดีแล้วก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ สิพักผ่อนก่อนบ่ บ่ พ่อบ่พักเด้ เพราะว่าพ่อนั่นคิดเห็นญาติพี่น้องเอฟซีทุกต่างจังหวัดก็ดี ได้เสียเงินเสียทองไป จั่งใดพ่อก็สิสู้ สู้ให้ญาติพี่น้อง อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็เพิ่นก็โทรมาหา
ครับ
พ่อสิสู้ต่อไป สู้ให้เพื่อยูทูบเนี่ยล่ะ พร้อมทั้งอำพล หรือว่าอิหยังดอกนี่ก็จำชื่อลาวบ่ได้ดอก สู้ให้เหมือนนั่น เบาเชียงคาน กับวิถีชาวบ้าน ก็ให้เบิ่งเด้อ ติดตามเพิ่นเบิ่ง จั่งใดพ่อก็บ่ปล่อยบ่ปะดอก คือเฮ็ดตามสัญญาปู่เพิ่นรับปากกับพ่อนั่นล่ะ เพิ่นบอกว่าสิให้ตั้ง 19 งวด นี่มันก็คือสิยังอยู่ตั้ง 10 งวดอยู่เด้
ครับ
เฮาก็มีโอกาสได้ เฮ็ดจั่งใดก็ได้กู้คืนอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าพ่อท้ออย่างเดียวที่ว่าพ่อเป็นวังหนึ่งนี่ พ่อย่านสู้ให้พี่น้องบ่ได้ จั่งใดพ่อก็สิพยายามแล่นให้ได้ ซ้อมให้ได้ เฮ็ดจั่งใดก็สิบ่ให้พี่น้องไปผิดหวังเสียเงินดอก จั่งใดก็สิบ่ให้แพ้น็อกหั่นนะ
ครับ
เว้าซะง่ายๆ คิดว่ากำลังสิออกแล่นออกซ้อมอยู่ <laughs> ฝึกซ้อมกำลังอยู่ ยกเอากำลังแขนกำลังขาอยู่ดอก ก็บ่ต้องเป็นห่วง ทีนี้พ่อก็ดีแล้วล่ะ บางคนก็เป็นห่วงพ่อนี่ล่ะหลายกว่า ก็บ่เป็นหยังเด้อ ก็ถือว่าเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจนั่นล่ะ ที่เพิ่นได้ซอยโทรถามข่าวถามคราว บางคนก็เดิกปานใดก็โทรมาเป็นห่วงพ่อ หาบางคนเพิ่นก็หว่านยาส่งมาให้พ่อนี่ ขวดหนึ่งก็ 2,000 3,000 เพิ่นก็ส่งมาให้ ก็เพิ่นก็บ่ได้คิดอีหยัง เพิ่นก็ว่าเป็นห่วงชีวิตของอีพ่อลิตน เห็นอีพ่อเว้าเขาลิตน ลิตนมา บางคนก็น้ำตาไหลนำพุ้นล่ะ ก็บ่แม่นแกล้งเว้า เพิ่นว่าเป็นห่วงหลาย บางคนได้ยินพ่อเว้ามาจั่งซี้ก็บ่ได้เฮ็ดฮอดงาน คือจั่งมันดังมันม่วนไปหมด เพิ่นว่า พ่อก็บ่ได้วิเศษวิโสอีหยังดอก ก็ทีนี้ก็คือ งวดที่ฮอดที่ถึง หาบางคนก็สิว่าอยากถามคำฝันพ่อเนาะ
ครับ
ที่พ่อดีขึ้นมา พ่อก็ได้นิมิตคำฝันพ่ออยู่ ที่ปู่เพิ่นเข้าไปหา เพิ่นก็บอกว่า อันมึงดีขึ้นแล้วก็บ่เป็นหยัง มามีคืนก่อน พ่อสิเว้าในนิมิตคำฝันตัวนี้ให้เป็นทางแนวทางคำฝันให้ เพิ่นเข้าไปหาพ่อนี่ เพิ่นได้ขี่ม้าเข้าไป ม้านั่นก็มีผู้เฒ่าก็ว่านุ่งขาวถือขาวก็คือสิแม่นปู่นี่แหละ บัดนี้คนขี่น่ะอยู่ทางหน้านี่ผัดใส่กระโจมหัวลงมา สวมลงมาก็มีงอๆ ขึ้น มีแนวฮัดแขนสวมแขนอยู่ ทีแรกว่าได้ยินแต่เสียงมันฮ้อง พ่อนั่นแนมไปแนมมา แหงนหน้าแนมเห็นแต่เพิ่นวนอยู่เทิงๆ พุ้น เพิ่นก็มาลงอยู่หม่องหน้ากองทุนนั่น ผู้เฒ่าเพิ่นก็ย่างเข้ามาก่อน มึงบ่ต้องเสียใจหลายเด้อ มึงก็สิดีขึ้น สิส่วงสิเซา คันกูบ่ไปเยี่ยมมึงจัง มึงก็บ่ทันได้ออกมา เพิ่นว่า พ่อก็เลยว่าก็อาจสิแม่นอีหลี หลังจากมื้อนั้นมาพ่อก็โล่งออกมานี่ ก็ดีขึ้น เทิงหลานพร้อมพุ้น บางน้อยๆ ก็ปอดติดเชื้อ ก็มีเขาฝันว่าปู่ขาวได้ไปซอยจั่งหลานเราได้เซาออกมาว่าซั่น ทีนี้เพิ่นก็เลยได้บอกพ่อว่า มึงบ่ต้องเสียใจ งวดเนี่ย เฮ็ดจั่งใดกูก็พยายามออกตระเวนหาสิ่งใดที่มันดีๆ ไว้ให้มึงแล้วล่ะ บัดนี้เพิ่นก็ขี่ม้านั่นล่ะไป
ครับ
คนที่สวมเหลี่ยมๆ ในมีแนวฮัดแขนฮัดหยังนี่ อันเบิ่งอย่างหนึ่งก็สิเป็น สิว่าคนใช้ลาวก็บ่แม่นดอก สิเป็นเทวดาบ่เนาะ มันจั่งมีแนวอันนี้สวมลงมาใส่คางใส่มงกุฎ ฮัดแขนพร้อม บัดนี้เพิ่นก็ <coughs> บัดเพิ่นสิไป ทีแรกเพิ่นเอาเงินเด้ให้พ่อ
โอ้
พ่อก็บ่ทันว่าหาญรับเอาเด้ แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้เป็นเพราะอีหยัง เอาให้มึงไปถ้าไปซื้อยากิน
โอ้
บัดนี้เพิ่นเอิ้นผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่บัดสิขึ้นมา มาก็คือเพิ่นฮู้แท้เด้ เพิ่นสิไปเหยียบหม่องเส้นน่องหลังมันนี่ ขึ้นสามเทื่อก็หลุยปุก หลุยปุก พอดีผู้อยู่ทางเทิงสวมมงกุฎนั่น เอาไม้งอๆ คือด้ามคันฮ่มเฮานั่น เดมาให้ผู้เฒ่าดึงขึ้น เพิ่นยังขึ้นไปได้
ครับ
ไปได้ ขึ้นไปแล้ว กูสิกลับวันใด ฟังเสียงม้าแนมไปว่า คือยังมันอยู่ซื่อหลังคาเฮือนคู่คนพุ่นละม้า เพิ่นขี่ขึ้นไป มาแน่ บัดเพิ่นสิไป เพิ่นว่าจั่งใด นี่เด้อ นี่
สาม
ก็นี่
หนึ่ง
315 31
315
บัดนี้ก็ ผู้ใส่สวมมงกุฎนั่นก็ นี่เด้อ แล้วก็นี่
เอ้า
55
อะไรกัน 55
บ่
เป็นไปได้เนาะ 55 บ่
มานี่ ผู้เฒ่าเพิ่นเอาไม้งอๆ มาตีเพิ่น มันบ่แม่น มึงบอกเขาผิด เพิ่นจังนี่ เพิ่นว่า
โอ้ สาม
นี่
35 53 หรือ 8 เอาที่ไหน เดี๋ยว
สังเกตมือของพ่อแล้วที่
นี่ นี่ นี่
คือ
คือมันสิเป็นกลับกับที่ปู่ให้
โอ้
พ่อก็เฮ็ดจังซี่อยู่เทื่อหนึ่งที่เข้าสามตัว 530
530 เนาะ เออ แม่น
งวดนั้นนะ
เออ งวดนั้น 530
คือให้สังเกตดีๆ ที่มือของอาจารย์แมวนะครับ ท่านผู้ชม
มานี่ว่าเพิ่นสิไปอีหลี ขึ้นไปได้ส่ำนี่ เพิ่นโยนซองขาวๆ นี่หน่อย เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม คล้ายๆ กับที่นิมิตคำฝันเที่ยวก่อนน่ะ
เออ
ที่เพิ่นเอาเฮ็ดบัตรอย่างเคลือบพลาสติกอย่างดีโยนให้น่ะ มึงสิไปแลกหยังกินหม่องใดก็มึงเอาไปแลกเลย บัดพอเบิ่งแล้ว ข้างนี้มันเป็น 64 เพิ่นก็บอกว่ามึงพลิกทางนี้ขึ้นมามันสิเป็นหยัง พลิกทางนี้ขึ้นมามันเป็น 46 ตั้งแต่แท้เพิ่นสิให้ ในนิมิตคำฝันให้เฮาพลิก
พลิกเลขเก้า โอ้ พลิกเลข
เออ พลิกอย่างออกมาเป็นเก้า เห็นบ่ นั่นติ
เออ
แต่เดี๋ยวนี้ บัดเพิ่นสิไปอีหลีบาดน่ะ เพิ่นนี่ นี่
1 3
แต่ละคน
นี่เลย นี่
34
นี่
31
นี่
3
3
นี่
1
1
นี่
5
315
ผู้มั่นใจเพิ่นเขียนเลขลอยไว้เลย
โอ้ 315
เก่าความฝัน ชัดเจนเลย
เป็นบุญ
แล้วที่นี่พ่อเองพ่อก็บ่ทันได้บอกว่าเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะ บ่ว่าแต่สิเป็นของเอฟซีของอำพลก็ดีเด้อ หรือว่าเชียงคานก็ดี หรือว่าของคนวิถีชาวบ้านก็ดี
ครับ
ตัวนี้อย่าทันได้ไปเว้า อย่าทันได้ไปเล่นเด้อ
ครับ
ให้รอเบิ่งซะก่อน รอจากปากปู่ ถ้าแม่นมันมาจังซี่ เมื่อออกจากปากปู่คือเมี้ยนได้เลย
ครับ
ครับ
แต่พ่อเองพ่อบอกว่า มามื้อคืนนี่ก็ฝันว่าเขาเอางัวมาให้
โอ้
เอางัวมาให้อีพ่อเด้อ เลี้ยงเอา
เออ
เขาก็ได้เอาต้นไม้ ว่าต้นไม้มันบ่แม่นหลักดอก เขาเอามาปลูกคราวเดียวเนี่ยมันใหญ่ขึ้น เขาก็เอาผ้าสะแลมเขียวอ้อมไว้ให้เลย
บ่
ทีนี้ทางเข้ามันอยู่นี่เด้อพ่อ พ่อย่างไว้เบิ่ง เอ้า แล้วสิใบ้ให้อีกบ่ ก็เพิ่นเขียนเลขไว้ทางเข้าประตูคอกงัว
เออ
315
เออ 315 คือ
พ่อหารเล่นเลย งวดนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อบ่ทันได้ว่าปล่อยเลขปล่อยเบอร์เด้อ ให้เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
คำฝันซื่อๆ
รอเลขปู่เนาะ
เออ ให้รอออกจากปากปู่ซะก่อนเนาะ
ครับ
ทีนี้พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนก็รอถ้าเบิ่งมื้อนั่นล่ะเนาะ
ครับ
ก็คือหลังจากหั้นมานี่ก็เป็นมื้อคืนนั่นล่ะ คืนสุดท้ายน่ะ ฝันว่าเขาเอางัวมาให้ นะ
คำว่าได้งัวได้หยังถือว่าเป็น
โชคใหญ่นะ
โชคใหญ่ โชคดีมากๆ
บัดนี้พ่อเองก็ว่าออกจากคอกงัวมาแล้ว ว่าได้สิเข้าบ้าน ผัดไปสวนทางกับเพิ่นอยู่วางเขาซื้อไม้นี่ มึงมานี่ก่อน เพิ่นว่า มึงเบิ่งเอาให้ดีในงัวน่ะ กูบ่ไปไสอีกแล้วล่ะ กูลิตนมึงโพด นี่พ่อจังมามีความมั่นใจขึ้นหลาย ถามว่าได้ยินคำตอบของเพิ่นเว้ามาจั่งซั้น อุ้ย ในหัวในอกในใจโล่งเด้ เออ บ่คือที่ผ่านมา
ขนลุกอีหลี พ่อ
ได้แท้
ขนลุกอีหลี
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ แต่พ่อเองนะ คันเว้าตามว่าในอกในใจพ่อน่ะ มันเป็นเองได้ อยากปล่อยออกไปซะบ่อยาก มันมีความมั่นใจแฮง คือว่าก็เลยพอนั้นว่าอยากรอฟังจากปากเสียเพิ่นซะก่อน เพราะว่าอีหยังก็มีแต่เพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าให้รอเพิ่นก่อน
แต่ว่าถือว่าพ่อฝันดีมากๆเพราะว่า
ฝันดีเลยงวดนี้
พญาโคใหญ่นี่หมายถึงขนาดว่าแรกนาขวัญยังมีพญาโคใหญ่เสียงไทายน่ะ
แม่น พ่อก็ว่าคือสิได้
สามตัวเลย
เขียนอะไรได้ก็ตอนนี้
บ้านนี้มาอีก ก่อนที่แกล้งพ่อลูกมาเหี่ยว แต่ฝันหน่อยเดียวมัน ว่าได้ไปจักไปอีหยังว่าหมองหันมันเป็นคือเสาธงโรงเรียน แนมไม่แนมมา ว่าสิบ่ให้เพิ่นเห็นดอกเพิ่นง่วงมากได้มาเห็นพออันนี้หน้านี่แม่อันนายหลวงชูมือนี่แม่
โอ้
ว่าแต่เพิ่น ว่าแต่เพิ่นสิหาย เพิ่นง่วงมาเห็นกับบ่หารเขาไว้ไกลแล้วว่าเขาคนลำคนใหญ่เพิ่นผัด ยกมือให้พอ
โอ้โอ้โหจะมีโชคใหญ่
ไม่มีห้าหา
บัดนี้ในหูได้ยิน ว่ามันดังปิงปิงเนี่ยเด้เพิ่นเอามือไปเพิ่นยกให้พ่อเบิ่งเพิ่นเอามือไปตบเสาธง
อืม
ตบ
หาหนึ่งเขาต้องเป็น
เสาธงมันเป็นหยังกับมันก็ยาวสิ มือนี่
เป็นหนึ่งมือกับหา
ถ้าบ่จั่งซั่นขาในนิมิตคำขวัญมันสิเป็นเก่ากับ915ก็ได้
915
แค่นั้นเอง
โอ้
นั่นล่ะ
งามงามงาม
คืนมื้อคืนนี่ล่ะ ที่นี่ก็ให้พี่น้องทุกหม่องทุกบอน FC ของอำพลหรือว่าของเบาเชียงคานวิถีชาวบ้านเนาะก็รอเท่าฟังจากปากปู่เป็นมื้อสุดท้ายพุ่นละเนาะ
ครับ
ก็สิบ่ให้ดนดอกบ่ให้เหลืออยู่มื้อสองมื้อดอกย่านพี่น้องหาบ่ทันเพราะว่ามันก็บ่ได้ว่าเจ้าของดีพ่อก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งดอกหม่องใดสำนักใดก็บ่พ่อบ่ได้ติเพิ่นดอกพ่ออยากให้มันมาได้ตรงกัน10หม่องมาตรงกันแห่งดียกมือสาธุนำพี่น้องที่บ่ได้เสียเงินเสียทองหลาย <coughs> ก็บ่มีผู้ใดดอกเนาะอยากให้มันหลุดมันหล่นอยากให้มันพลาดไปตัวนี้พ่อก็รับผิดแต่เพียงผู้เดียวเนาะพาพี่พาน้องได้เสียเงินไป ผู้ใดเพิ่นเอาเป็นเพิ่นก็ได้มาคืนอยู่ผู้เพิ่นเอาบ่เป็นเพิ่นบ่ได้พลิกขึ้น
เออ
เพิ่นก็ว่าไปเรียนวิชานี่มาจากไสเรียนตามตำรานี่ล่ะแต่ว่าสงสัยอาจสิท่องผิดที่จังได๋ก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกก็บ่สิเว้าจังไดพ่อก็ยอมรับเพราะว่ายามมันก็บ่มีผู้ใดวิเศษวิโสเนาะพ่อเองก็บ่ได้ว่าสิฮู้สิเห็นได้
คือพ่อแมวกำลังบอกว่าเลข6กับเลข9มันเป็นเลข
ก็พ่อก็บอกประจำ
ขึ้นมาได้ เพิ่นก็เลยถามว่าไปเรียนวิชามาจากไส
<laughs> คันสิว่าไปเรียนมาจากปู่ฤาษีก็เดี๋ยวสิว่าแอบอ้างเพิ่นอีกเนาะ บ่แม่นหยังนี่ ว่าแบบเวิ้นๆ ขึ้นมา คือว่าถือว่ามั่นใจเจ้าของเต็มร้อย จั่งใดสิน้ำสิในสิค่ำสิมืด หรือเข้าป่าหนามพ่อก็สิพาเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อน หรือว่ายูทูบทุกคนน่ะ
อีกโดนบ่ครับอาจารย์
ดั้นด้นบุกให้ฮอดเลยงวดนี้ เอาฟังพ่อให้ดีเด้ อาจสิสังเกตพ่อ พ่อเคยเว้าคำนี้จักเทื่อบ่ พ่อบ่เคยเว้า เพราะว่ามันหาลางเทื่อมันก็เป็นเอง พ่อสิพาดูด คันบ่หาดูดก่อน พ่อสิดูดก่อนดอก ถ้าย่างนำก้น สิดูดทางให้ ยังอีกตั้งหลายงวดอยู่ ปู่เพิ่นก็บอกแล้วบอกอีก ยังอยู่ตั้ง 10 งวดพุ้นตั๊ว เอาจนออกพรรษาแล้ว เกี่ยวข้าวพุ้น ก็ยังได้อีกอยู่ ดีบ่ดีครบจำนวนเพิ่นบอกแล้ว พ่อก็อาจสิได้เว้าได้คุย ได้เจรจากับปู่เบิ่ง ปู่เอ้ย จะได้ซอยเฮ็ดซอยสร้างแนวอื่นอีกได้ ข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วก็บุญกระถอกกฐินก็แฮงตาหลายเนาะ บ่มีเงินมีทองใด ก็ยังจะได้ขอเพิ่นต่อไปอีก บ่แม่นว่าแต่สิให้ส่ำนั้นก็สิหยุด สิได้ขอเพิ่นไว้ก่อนเด้ บ่ได้ไปบอกเพิ่นจ่อๆ ดอก เพิ่นสิว่ามีหยังก็คือบ่เตือนกูไว้แต่ดนๆ เพิ่นย้านเพิ่นว่า เด้อ เฮ็ดจั่งใดพ่อก็ว่า พ่อฟิตซ้อมไว้เต็มที่อยู่ บ่ต้องเป็นห่วง เฮ็ดจั่งใดพ่อก็บ่ปล่อยปะพี่น้องถิ่มดอก เอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนก็ดี บ่ปล่อยถิ่ม ที่เสียไปสองงวดสามงวดก็บ่เป็นหยัง ให้จดเอาไว้ พ่อสิพยายามซ้อมให้ดี เฮ็ดจั่งใดก็บ่ให้แพ้นอกดอก พ่อก็สิใส่ลูกสาบสวยเอาคือกัน ว่าซั่นบ่ได้ คะแนนบ่ทันเขา ทีนี้เกมนี่คือพ่อคือสิบุกอย่าให้อย่างคักเด้อ ในดำให้ในแนวข้างความฝันนี่ก็พ่อก็ว่าฝันดีพอสมควรอยู่ เนาะ อาจก็คือสิมีแค่นั้นใด มื้อคืนนั่นล่ะ สุดท้ายที่ฝันว่าได้งัว เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ทีนี้ก็ขอให้พี่น้องเด้อ ทุกหม่องทุกบ่อนก็ดี เอฟซีทุกท่านทุกคน บ่ว่าจะสิเป็นทางด้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ป้าลุงสูงต่ำ ผู้เพิ่นกำลังติดตามเบิ่งอยู่ ปู่ขาวหรือว่าอาจารย์แมว ผู้บางคนเพิ่นก็ให้กำลังใจมา พ่อเองก็ถือว่าภูมิใจหลายพอสมควร ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ คนมันส่วนหลาย บ่ว่าแต่ไผ ตั้งแต่ลูกพ่อเดียวแม่เดียวก็ยังมีย่อมผิดพลาดเว้ายุแย่กันอยู่ ทีนี้ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นสิว่าจั่งใดพ่อก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองดอก ที่ผู้เพิ่นได้หรือกับผู้บ่ได้ก็ถือว่า เลย 100 อยู่ ผู้ที่บ่ได้ก็คือสิอยู่ในราว 80 อยู่เนาะ พ่อก็ภูมิอกภูมิใจ ทีนี้ก็ขอให้บุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี จงนำไปคุ้มครองดูแลลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้ไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดี นำไปคุ้มครองเพิ่นเด้อ ให้เพิ่นมีแต่โชคแต่ชัย นำดูแลเพิ่นเด้ พวกช่างที่มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ให้ดูแลเพิ่น ยุงก็อย่าให้มากัดเพิ่นเด้อ ช่างเพิ่นสิเป็นไข้เป็นหนาวได้ปู่ <laughs> กินซะ พากันกินซะเด้อ ทีนี้ก็ขอให้งวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้เพิ่นมีโชคมีชัย ทำมาหากินก็ให้รวยรวย ให้เจริญเจริญเด้อ บัดนี้ เอา สาธุ สาธุ อ้าว